สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อารี Channel นะคะ ก็ช่วงนี้ อันนี้เป็นเดือนเดือนตุลาแล้วนะคะ ก็บรรยากาศค่อนข้างจะเริ่มเย็นแล้วนะคะ ที่นี่เชียงรายนะคะ อากาศบรรยากาศเริ่มเย็นได้ประมาณสองสัปดาห์แล้วนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะพี่อารีจะมาพูดถึง การ การแบ่งเวลานะคะ การแบ่งเวลาสำคัญมากในการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งแต่ก่อนนั้นพี่อารีเป็นคนที่แบ่งเวลาไม่เป็นเลยนะคะ แบ่งเวลาแบ่งเวลาไม่เป็นจนทำให้เรามีปัญหาครอบครัวนะคะ เพราะว่าเราเอาเวลาทั้งหมดของเรามาทุ่มเทกับงานนะคะ มาทุ่มเทกับงานอย่างเดียว โดยไม่แบ่งเวลานี้ไปให้กับคนในครอบครัว ไม่ได้แบ่งเวลานี้ไปให้กับแฟนนะคะ ซึ่ง อย่างพี่อารีเองนะคะ ก็ ตอน ตอนแต่ก่อนนั้นเราก็ยังคงแบบเหมือนว่ามีเวลาออกกำลังกายกับแฟนนะ มีเวลาไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังมีเวลาเขาชวนไปนู่นนี่นั่นเราก็ไปด้วย แต่พอมาช่วงหลังๆนะคะ ประมาณสองปีมาแล้วนะคะ คืองานมันเริ่มเข้าเยอะนะคะ งานแพทเทิร์นกับงานขึ้นตัวอย่าง มันเริ่มเข้าเยอะ แล้วพี่อารีเป็นคนที่แบ่งเวลาไม่เป็น พอแบ่งเวลาไม่เป็น เชื่อไหมคะทุกคนแบบ พี่อารีเองอะตื่นตั้งแต่เจ็ดโมง เจ็ดโมงมาแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ลงไปเปิดหน้าร้านเสร็จแล้ว พี่อารีก็มานั่งเย็บผ้า นะคะ เปิดหน้าร้านที่เป็นร้านกาแฟด้วยนะคะ เปิดแล้วก็ พี่อารีก็จะมานั่งเย็บผ้าตั้งแต่เช้านะคะ ไม่ว่าจะเย็บผ้าหรือทำแพทเทิร์นก็ตามนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยจนถึงเย็นนะคะ จนถึงเย็น ส่วนเรื่องอาหารการกิน นะคะ บางทีก็สั่งนะคะ สั่งอาหาร อาหารตามสั่ง หรือไม่ก็แฟนเป็นคนซื้อมานะคะ ทำไปจนถึงเย็น พอถึงเย็นประมาณสี่โมง พี่อารีก็จะปิดหน้าร้านนะคะ ปิดที่เป็นร้านกาแฟนะคะ ก็เก็บโต๊ะเก็บอะไรเรียบร้อย พี่อารีก็จะมานั่งเย็บผ้าต่อ แฟนไปทำงานประจำ พอเลิกงานมาเสร็จแฟนก็จะไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวซื้ออะไรมา ซึ่งพี่อารีแบบไม่ได้ทำเลยนะคะ ไม่ได้ไปซื้อไปตลาดเลยนะคะ ซึ่งเราจะหมกมุ่นอยู่กับงานของเรา เราทำงานแบบเต็มที่มากนะคะ พอถึงเวลากินข้าวตอนเย็นก็กินข้าวกินข้าวกินข้าวเสร็จ นะคะ ไม่ได้สนใจแฟนเลยมานั่งทำงานต่อนะคะ มาปั่นงานต่อนะคะ ทำจนถึงสองทุ่มสามทุ่มบางทีก็สี่ทุ่มนะคะ เป็นแบบนี้มานานมาก เป็นปีสองปีนะคะ จน แฟนบอกว่านะคะ เธอ ไม่เหมือนเดิม เธอทำงานจนแบ่งเวลาไม่เป็นเลยนะคะ และที่น่าเป็นห่วงคือเรา เรา เราไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำนะคะ เราคิดว่าเราทำ เราทำดีแล้ว เราทำงานเต็มที่ เราทำงานนะ เราก็เธอ เอ่อ เราช่วยเธอหาเงินเหมือนกันนะ เราทำงาน เราคิดแค่นั้น ซึ่งความเป็นจริงแล้วอ่ะ ชีวิตครอบครัวกับการงานมันต้องควบคู่กัน ไม่ใช่เรากระโดดเอาแต่งานของเรา โดย ไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลยนะคะ คืออันนี้คือพี่อารีแบบรู้สึกแบบเออพอแฟนพูดออกมาแบบนั้นเนาะบอกว่าเธอเธอไม่เหมือนเดิมนะเธอเธอทำงานจนไม่แบ่งเวลาอะไรสักอย่างชวนไปไหนก็ไม่ไปออกกำลังกายเธอก็ไม่ไม่เอาอะไรสักอย่าง พี่อารีก็เลยเริ่ม คิดนะคะเริ่มคิดว่าเฮ้ย ใช่มันเป็นแบบนี้นานแล้วเรารู้สึกว่าเราเออเราหลักหลวมไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานเรือนนะคะเราเราเริ่มหลักหลวม เราทุ่มเททุกอย่างให้กับงาน โดยลืมแม้กระทั่งดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะสำคัญมาก เราควรจะดูแล สุขภาพเราด้วยนะคะควบคู่กันไปกับการทำงาน ถ้าวันหนึ่งเราทำงานมากมากจนไม่ได้ดูแลตัวเองถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาล่ะ งานมันอาจจะไปต่อไม่ได้นะคะมันอาจจะชะงัก นะคะ ทีนี้พี่อารีก็เลยเริ่มมา มาเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วนะคะจากที่ทำงานตลอดเลยเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดเลยนะคะทำแต่ถ้าจำเป็นจริงๆอย่างแฟนว่าเฮ้ยไปนู่นนี่นั่นมันจำเป็นก็คือจะหยุดแล้วค่อยไปพอไปเสร็จกลับมาไม่ถึงห้านาทีก็ทำงานต่อเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะทีนี้ พี่อารีมาเปลี่ยนตัวเองเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้าวันที่เก้าเดือนเก้าของปีหกสามนะคะก็คือปีนี้แหละที่ผ่านมานะคะ ส่วนวันนี้ก็ประมาณเอออันนี้เดือนเดือนพฤศจิกา อันนี้เดือนอะไรอะ เออเดือนอันนี้เดือนตุลานะคะเดือนตุลาแล้วพี่อารีเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่เดือนกันยานะคะ พี่อารีเริ่มตื่นเช้าจากตื่นเจ็ดโมงเช้าไปอาบน้ำนะคะพี่อารีตื่น ตีโอ๊ยไม่ใช่ตีตื่นหกโมงครึ่งอ่า ต้องค่อยขยับนิดนึงเดี๋ยวกลัวร่างกายจะช็อกนะคะพี่อารีตื่นหกโมงครึ่งนะคะได้ สองสาม วันเนาะ ช่วงที่ตื่นหกโมงครึ่งพี่พี่อารีทำอะไรบ้างพี่อารีมานั่งสมาธิ มานั่งสมาธิได้ประมาณห้านาทีสิบนาทีเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ช่วงแรกๆนะคะเราเพิ่ง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรามานั่งสมาธิได้ห้านาทีมั่งสิบนาทีบ้างนะคะแล้วก็ เวลาหลังจากนั้นพี่อารีก็ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะคะอ่ะก็ถึงเจ็ดโมงแล้วพอเจ็ดโมงพี่อารีก็ไปอาบน้ำอาบน้ำแต่งตัวลงไปเปิดร้านปกตินะคะ ทีนี้ช่วงตอนเย็นตอนเย็นสามโมงครึ่งพี่อารีจะเก็บร้านนะคะแล้วก็ปัดกวาดถึงประมาณสี่โมง พอสี่โมงเสร็จเราก็อาจจะไปตลาดไปอะไรกับแฟนเพราะแฟนเลิกงานมาสี่โมงนะคะเราก็ไปตลาดไปอะไร ทีนี้เราก็ ซื้อกับข้าวอะไรสำเร็จรูปมาทีนี้เราก็เตรียมตัวแต่งตัวไปออกกำลังกายกันนะคะ พี่อารีจะไม่มานั่ง มานั่งเย็บผ้าต่อแล้วนะหลังจากสามโมงครึ่งแล้วนะคะจะไม่นั่งเย็บผ้าพี่อารีก็จะอ่ะพอออกกำลังกายเสร็จเรามานั่งกินข้าวกินอะไรเรียบร้อยนะคะ ประมาณสองทุ่มจนถึงสามทุ่มนะคะสองทุ่มถึงสามทุ่มพี่อารีก็จะมานั่งตอบแชทลูกค้ามาเล่นอ่าเล่นเล่นเน็ตเล่นอะไรนะคะเล่นโทรศัพท์ ตอบแชทลูกค้าก็ดูช่อง YouTube ดูอะไรเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นก็อาบน้ำนอนไม่เกินสี่ทุ่มนะคะซึ่งก่อนหน้านั้น ก็ประมาณห้าทุ่มหกทุ่มหรือไม่ก็ ตีหนึ่งนะคะกว่าจะได้นอนนะคะทีนี้ไม่เกินสี่ทุ่มพี่อารีจะต้องนอนแล้ว ทำได้ สองสาม วันพี่อารีก็เริ่มขยับเวลาในการตื่นมาเป็นตีห้านะคะตีห้าพอเราตื่นตีห้าเวลาของเรามันเริ่มเยอะขึ้นอ่าเราทำอะไรได้เยอะกว่านั้นอีกพี่อารีเริ่มนั่งสมาธิประมาณ ตีห้าเราตื่นมาเสร็จแล้วอ่ะล้างหน้าแปรงฟันก่อนเนาะแล้วก็มานั่งมานั่งสมาธิ สักประมาณยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีนะคะโดยประมาณเนี้ย นั่งสมาธิเสร็จ พี่อารีก็ ออกกำลังกายนะคะค่อยๆออกกำลังกายไปออกกำลังกายก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะช่วงเช้าออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะตกไปประมาณสักหกโมงสิบนาทีประมาณเนี้ยหกโมงสิบนาที จากหกโมงสิบนาทีจนถึงเจ็ดโมง พี่อารีก็จะมานั่งทำ pattern นะคะถ้ามี pattern ที่มันยังค้างอยู่พี่อารีก็มานั่งทำค่ะนะคะนั่งทำ pattern แล้วก็ ถ้าบางวันไม่ได้ทำ pattern พี่อารีก็จะมาตัดต่อวิดีโอที่พี่อารีนะคะถ่ายถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้พี่อารีก็จะมานั่งตัดต่อวิดีโออ่ะทีนี้ การตัดต่อวิดีโอของพี่อารีพี่อารีก็อยากทำงานช่วง ตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเนาะมานั่งกินกาแฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าพี่อารีทำงานไปพี่อารีก็จะถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะคะพอช่วงตีห้าถ้าเรามีเวลาเราก็มาตัดต่อลงวิดีโอลงคลิปลงช่อง YouTube นะคะ พี่อารีเริ่มปฏิบัติอย่างนี้มาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างจะดี แต่ก่อนงานมาเยอะเราก็คิดว่าเรายุ่งเราไม่มีเวลาไปไหนแฟนชวนไปไหนก็ไม่ไปนะคะปฏิเสธทุกอย่างนอกจากจำเป็นจริงๆนอกจากจำเป็นจริงๆก็เออโอเคไปได้ นะคะทีนี้พอเรามาเปลี่ยนแบบนี้นะคะมาหยุดเสาร์อาทิตย์เลยพี่อารีจะไม่ทำงานหยุดเสาร์อาทิตย์ ทุกอย่างที่ทำนะคะไม่ว่าจะออกแบ่งเวลามาออกกำลังกายตื่นเช้านอนเร็วนะคะแล้วก็พักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็เสาร์เปิดวันอาทิตย์หยุดนะคะก็จะต้องมีวันหยุดบ้าง มันเพื่อนะคะเพื่อตัวเราเองด้วยเพื่อคนในครอบครัวด้วยนะคะ อยากทำอะไรที่มัน ควบคู่กันไปแล้วไปได้ดีต่อให้มันไม่ได้ดีมากแต่ก็ขอให้ควบคู่กันไปในทางที่ดีขึ้นดีกว่า นะคะตอนนี้พี่อารีจะไม่จะไม่หมกมุ่นกับการทำงานนะคะจนไม่แบ่งเวลาให้อย่างอื่นนะคะตอนนี้ไม่ทำแล้วนะคะเริ่มเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นมากเลยนะคะตั้งแต่ทำมาตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งแล้วนะคะเริ่มรู้ตัวเลยว่ามันดีดีต่อตัวเรานะคะ รู้สึกว่าเออเวลามันมีมีเพิ่มขึ้นนะคะจากที่ ตื่นสายแล้วก็เร่งรีบ แล้วก็หมกมุ่นกับงานเนาะ จนรู้สึกว่าเราไม่ว่างเลย แต่พอเรามาเปลี่ยนมาแบ่งเวลาไปออกกำลังกายบ้าง ไปนู่นนี่นั่นบ้าง หยุดบ้าง มันก็ทำได้ งานก็เดินได้เหมือนเดิมนะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะชะงักเลย มันรู้สึกว่ายิ่งงานมันก็ยิ่งเหมือน smooth อะ งานมันยิ่ง ยิ่งไม่ขัดอะ มันก็เหมือนสงสัยอาจจะเป็นเพราะว่าสมองเราโล่งไง เราทำอะไรมันก็ราบรื่นไปหมดนะคะ ก็ อยากให้ทุกๆคนนะคะ ที่กำลังคิดว่างานเยอะจนหมกมุ่นนะคะ จนไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะคะ เปลี่ยนไปพร้อมๆกับพี่อารีก็ได้ ตอนนี้ก็ พี่อารีเอง เปลี่ยนได้ในระดับหนึ่งไม่ถึงกับดีมากเนาะ แต่ก็ยังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครที่นะคะ กำลังหมกมุ่นนะคะ ทำงานแบบจนไม่ได้แบ่งเวลานะคะ ก็ ลองเปลี่ยนนะคะ ลองเปลี่ยนพฤติกรรมดู แล้วเราจะรู้ว่ามันดี มันดีกับตัวเราด้วยนะคะ ถ้า เราไม่รักตัวเองอะ ไม่ต้องไปรักคนอื่นหรอกนะคะ เราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน ดูแลตัวเองให้เป็นก่อน ก่อนที่จะดูแลคนอื่นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ขอให้มีความสุขกับการทำงาน นะคะ ไม่มีอาชีพไหนที่มันจะสบายขนาดแบบขนาดที่ไม่ต้องทำอะไรขนาดนั้นเนาะ มันก็ต้องมีบ้างนะคะ มันก็ต้องมีไม่ออกแรงก็ต้องออกความคิด ไม่ออกความคิดไม่ออกแรงก็ต้องออกเงิน มันก็ต้องมีนะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ ตั้งใจทำมันให้ดีที่สุด แบ่งเวลาเพื่อมาดูแลตัวเองบ้างนะคะ ทุ่มเททุกอย่างให้งานให้คนอื่นได้ก็ต้องทุ่มเท นะคะ แบ่งเวลาให้กับตัวเองได้บ้างนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาแค่นี้ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวพบกันกับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ